สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านค่ะ วันนี้กินข้าวกับปลาส้มนะคะ เป็นปลาส้มทอด นี่ อยากกินข้าวกับปลานิลทอด อยากกินข้าวกับปลาทอด แต่ว่าปลาทอดมันแพงนะคะ แล้วมันก็ตัวใหญ่ ก็เลยจะกินข้าวกับปลาส้มทอด อร่อยเหมือนกัน นี่จ้า นี่นะคะปลาส้มอันละ30 บาท มันเย็นแล้วบ่มีพริกบ่มีน้ำปลา เขาบ่ได้ให้มาซ้ำเราก็จะกินแบบนี้แหละ เห็นบอก มีพริกป่นด้วยนะคะนี่ มีพริกป่นแล้วก็กระเทียมนิดหน่อย ลองชิมเบิ่งกันเด้อบ่กล้าใส่พริกว่ะโอ้ย ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่นะคะ จิ้มพริกนิดนึงแซ่บ อร่อยถ้าสมมติปลาทอดแบบมันฮ้อน หรือว่ามันร้อนนิดนึงมันจะแซ่บมากเลยนะคะ อยากจะเอาข้าวคลุกกับพริกแต่ว่าเราใช้มือในการรับประทานเนี่ยมันจะแสบตา จิ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบปลานิดนึง เฮ้ยไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเลยจ้าเนี่ยขยำคือเก่า นี่นะคะ perfect อร่อย แต่มือสกปรกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลัว เรามีอ่างล้างมือ นี่ค่ะถ้ามีแบบมะนาวอีกนิดนึง หรือว่ามีความเปรี้ยวอีกนิดนึงจะ perfect มากนี่ค่ะเขาจิ้มพริก ไม่ได้เป็นคนชอบเผ็ดอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่จิ้มแบบให้มันมีความแปร่มๆแต่มันก็เผ็ดอยู่ได้ ใส่น้ำปลาหยดทอง สักมุมหนึ่ง เฮ้ยแต่พอใส่หยดทองข้ามมันแฉะว่ะ ฉันว่าต้องกินข้าวหมดก้อนแน่ๆวันนี้ เพราะมันอร่อย นี่ อันนี้คือแป้งนะคะ ลองขบกระเทียมนิดนึงดิ กระเทียมไม่เข้าอ่ะ กินกระเทียมแล้วปากจืด แต่ต้องกินนะคะเนื่องจากกระเทียมมันต้านไวรัส แบบนี้เลยนะคะ แซ่บ ถ้ากินตอนร้อนๆเนี่ยคงจะ perfect มากๆนะคะ แล้วก็มีพริกน้ำปลา ที่เป็นแบบพริกซอยๆใส่ต้นหอมไม่ใช่ ใส่หอมแขกนิดนึงอ่ะอร่อย ก้างมันใหญ่นิดนึงนะคะ กินข้าวที่ละนิดกลัวข้าวหมด <laughs> ปลาส้มไม่ได้ส้มนะคะ แล้วก็ไม่ได้เค็ม อร่อยอ่ะ ไม่ได้เปรี้ยว ไม่ได้เค็ม กำลังดี เหมือนเอาเนื้อปลาสวายมาทอดเลยอะ เรามีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็นปลาส้มจริงๆอ่ะ มันผ่านการหมักสักระยะหนึ่งแล้วมันมีรสเปรี้ยวอ่ะมันจะอร่อยกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนปลาทอดอ่ะ มันไม่มีรสชาติคล้ายคลึงกับความเป็นปลาส้มเลย นี่ค่ะ อุ๊ย จุ่มพริกป่นนิดนึง แบบนี้นะคะ อุ๊ย แซ่บ ช่วงนี้จะไม่ค่อยกินผักเพราะว่าไม่มีตู้เย็นแล้วไม่กล้าซื้อผักมา อร่อย ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไหว้มือประสานกันไม่ได้นะคะ เนื่องจากมันเหม็นคาวบ๊ายบาย